สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นแนวทางของวันพุธนะครับเป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับพี่ๆ ในงวดที่แล้วนะครับตัววิ่งตัวรูดเราก็ถือว่ามานะครับ ตัววิ่งนะครับเข้าไปที่เลขล่างชุดหกตัวนะครับผมต้องต้องบอกผลพี่ๆแบบนี้นะครับพี่เพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะครับ ใครวิ่งสองนะครับหรือเอาสองไปรูดนะครับพี่ๆเนาะเข้าไปที่สองสี่นะครับแล้วถ้าเกิดใครฟังในคลิปนะครับผมบอกว่าถ้าใครไม่ชอบแปดนะครับเอาสองมาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นเจาะเนาะก็เข้าไปที่สองสี่ตรงๆนะครับผม อันนี้คือเลขล่างนะครับชุดหกตัวนะครับ ส่วนนะครับของเรารูดแปดไปเข้าที่แปดเจ็ดนะครับแต่เสียดายผมไม่ได้เจาะเน้นให้เนาะเน้นให้แปดหนึ่งออกแปดเจ็ดนะครับใครวิ่งรูดนะครับแปดเข้าไปที่แปดเจ็ดนะครับเลขบน นะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกสายรูดด้วยนะครับ ก็ถือว่าแปดนะครับหวยลาวพัฒนาเนี่ยเดินดีมากๆนะครับพี่ๆเนาะในงวดนี้ผมก็คิดว่าแปดน่าจะยังอยู่นะครับพี่ๆน่าจะยังอยู่นะครับแต่ว่าตัวเด่นนะครับในงวดนี้ที่ผมได้เนาะ นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับท่านใดนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆในงวดนี้ ในตัววิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่หกนะครับผม สายรูด ผมให้ไปที่สองนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะ สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับใครไม่ชอบสองเอาหกมาประกบคู่ได้นะครับ อาจจะเป็นหกศูนย์ หกสาม หกสอง หกเจ็ด หกแปดนะครับประมาณนี้ แต่ว่านะครับพี่ๆ หลักร้อยผมได้ ผมได้เลขห้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่ห้าสองศูนย์ ห้า สอง แปด นะครับผมคิดว่านะครับพี่ๆถ้าเกิดแปดยังอยู่นะครับในงวดนี้ผมว่าน่าจะเป็นสองแปดนะครับถ้าใครชอบเนาะ นะครับ ก็ตามผมได้นะครับถ้าแปดจะมาเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นแปดสองนะครับพี่ๆเนาะในงวดนี้นะครับแต่ว่าตัวเด่นผมได้วิ่งหกรูดสอง นะครับพี่ๆก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับในคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในงวดนี้ผมขอให้นะพี่ๆทุกท่านนะครับมีโชคกันนะครับใครยังไม่แน่ใจนะครับรอติดตามในโค้งสุดท้ายหรือว่ารอเปรียบเทียบกับแนวทางเลขธูปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ